อันนี้ ไก่กีตอนี่เนื้อดูโคตรอร่อยนะครับดูอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวร้านบดีกีตอนะครับดูความ ฉ่ำของเนื้อดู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 นะครับนี่อันนี้ ไก่กีตอนี่เนื้อดูโคตรอร่อยนะครับดูความฉ่ำเนื้อนุ่มมากนะครับ ใครที่ไม่อยากจะมาที่ร้านหรือไม่สะดวกมาที่ร้านสามารถสั่งซื้อที่แอป Shopee ได้นะครับตอนนี้มีส่วนลดเยอะมาก เราสั่ง จะบอกว่าร้านนี้อร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงนะ กินแบบไม่แซ่บโดยไม่ต้องปรุงนะครับมันอร่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่ ร้านได้เลยและก็สั่งโดยตรงจากทางร้านและก็ สั่งผ่านแอป Shopee ได้เลยนะครับ คุ้มคือทั้งได้ทั้งเยอะทั้งความเยอะทั้งอร่อยนะครับ แล้วก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับผม ถ้าใครที่อยากจะมากินที่ร้านนะ ร้านอยู่ที่ ประชาภิวัฒน์ซอย 6นะครับ เข้ามาสุดซอยจะอยู่หน้าประตู ทางเข้าคูโบนะครับจะสังเกตเห็นจะชัดเลยนะครับแล้วก็ตรงข้ามร้านจะมีร้านกาแฟและร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้ามาซอย เห็นร้านสามร้านนี้แสดงว่าใช่นะครับถ้ามาผิดซอยถ้าไม่มีร้านนี้ก็แสดงว่ามาผิดซอยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านดัง ใน เป็นเขาเรียกว่าเป็นไวรัลสำหรับคนมาเลเซียด้วยคนมาเลเซียชอบมากินนะครับ คนกาลันตันอะไรแบบนี้